เอาหน้าเดี๋ยวก็สีกอดรอบหน้า
โอ้โห
เอ้า
เราได้คลิปอีกแล้ว
ต่างคนต่างกินข้างเลย หมอเฮ้ยเป็นไรไหมครับจังยนต์
<coughs>
เป็นไรไหมครับหน้ากระดูกหักไหม
แล้วเป็นใครไม่ใคร
หมอ
หมอ
จังยนต์จังยนต์
ไม่มีผ้าพันแผลหมอ
ได้
เฮ้ยอ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเรามีเอาไหมเอาผ้าพันแผลอะ
มีครับมี
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวพันให้เดี๋ยวพันให้แป๊บนึง
มีอยู่เหรอ อ๋อ
โอ้ยเกือบตายเลยนั่นน่ะ
เย้ย
ไป ซอมบี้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 เก็บซอมบี้หน่อย
โอเคโอเค
อยากแก้ปวดไหม
ยามี
พกอยากแก้ปวดอยู่ไหม
มีครับ
ไม่หมายถึงว่าถามว่าแองเจิล
อ๋อเขามีไหมใช่ไหม
โอ้ย